สวัสดีครับเพลงครับในคลิปนี้จะพามาดูสเปคมือถือจากค่าย Realme นะครับซึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยสำหรับ Realme รุ่นนี้เป็นรุ่น realme สิบ Pro Plus realme สิบ Pro Plus เรียกได้ว่าเป็นมือถือสเปคเรือธงที่ให้สเปคมาได้อย่างจัดเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า realme สิบ Pro Plus รุ่นนี้ให้สเปคอะไรมาได้น่าสนใจบ้าง แต่ว่าก่อนรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับ Realme สิบ Pro Plus รุ่นนี้เปิดตัวในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดที่ให้มาเป็นจอ Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อยสิบสอง พิกเซล ค่า พี พี ไอ สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ ส่วนค่า Refresh Rate ที่ให้มานะครับของรุ่น Realme สิบ Pro Plus รุ่นนี้ให้ Refresh Rate ของหน้าจอมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Realme สิบ Pro Plus รุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตของ MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี Octa Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้อยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู มาพร้อมกับ Mali จี หกแปด ทางด้านระบบปฏิบัติการ Realme สิบ Pro Plus มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับมาด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สิบสอง กิกะไบต์ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับก็สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกัน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นนี้ไม่สามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card หรือหน่วยความจำภายนอกได้นะครับ มาดูทางด้านของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับสำหรับรุ่น Realme สิบ Pro Plus รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ สาม เลนส์ เลนส์หลักให้ความละเอียดมาเยอะมากๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ให้ความละเอียดมา สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบหก ล้านพิกเซล และทางด้านของกล้องหลักนะครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้ในระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และยังตั้งค่ากันสั่นได้อีกด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของบลูทูธมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีช่องเสียบรูหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ รองรับการใช้งาน สอง หน้าจอ รองรับเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก ลำโพงมาพร้อมกับลำโพงคู่ รวมถึงมาพร้อมกับทางด้านของการสแกนลายนิ้วมือนะครับ จะอยู่ใต้หน้าจอ สำหรับแบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเป็น SuperVOOC นะครับ อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ สำหรับสีมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง สี ก็คือสีดำและสีทอง Hyperspace มาปิดท้ายที่เรื่องของราคา Realme สิบ Pro Plus ห้า จี รุ่น แรม สิบสอง กิกะไบต์ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และตอนนี้ก็ได้วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของมือถือรุ่น realme สิบ Pro Plus ห้า จี ที่เราได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดสเปคอื่นใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แนะนำหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อด้วยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ